ดูกายเห็นจิต ดูความคิดเห็นธรรม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ วันที่ 29 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผมวันนี้เป็นวันจันทร์ วันแรก ของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้นั่นเองนะครับผม สำหรับในห่วงช่วงเวลานี้ ก็จะขอ นำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาทัศนศึกษามาชมของดีของวิเศษเรียกว่าเป็นของสวยของงามด้วยนั่นเอง นะครับผมเป็นวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่ปั่นสมาหิโต นั่นเองนะครับผม สำหรับท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ปั่นสมาหิโตนี้ ชื่อเดิมหรือว่านามเดิมของท่านนั้น ชื่อว่าคำปั่น นามสกุลดั้งเดิมผลจันทร์ ท่านได้ถือกำเนิดเกิดกาย ใน วันศุกร์ วันที่2เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2469นั่นแหละครับผม ท่านเกิดตรงกับปีขานแรม5ค่ำเดือน5นั่นเอง ท่านถือกำเนิดเกิดกายที่บ้านต้นพึ่ง ตำบล ไฮหย่องอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนั่นเอง นะครับผม โยมบิดาของท่านนั้นมีนามว่าพัน ส่วนโยมมารดาของท่านนั้น คือคุณแม่แปรผลจันทร์นั่นเอง นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นสมหิโตนี้ ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในปีพ.ศ. 2531 ท่านบวชที่ อุโบสถวัดสันติสังฆารามอำเภอพรรณานิคมเมืองสกลนครนี่แหละครับผม โดยมีท่านพระครู สันตยาพิมลหรือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่บัวไขเป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเอง แล้วก็โดยเฉพาะองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นสมหิโตนี้ ท่านก็มีศักดิ์เป็นหลาน ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิมพุทธาจโร แห่งวัดถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยนั่นเองนะครับผม ในช่วงพรรษาแรกๆที่ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ท่านก็ได้ไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์หนูแดง นาคา นาควโรขอไปนาควโรนะครับผมท่าน พระอาจารย์หนูแดงนาควโรวัดป่าบ้านนาเหมืองจังหวัดสกลนครนี่แหละครับผม ท่าน จำพรรษาอยู่ที่ วัดของท่านที่บวชอยู่นะครับผมเป็นเวลาถึง3 พรรษานั่นเอง หลังจากนั้นต่อมาท่านก็พ้น3 พรรษาไปแล้วท่านก็ได้ออกไปจำพรรษาที่วัดถ้ำเสือใหญ่ บ้านกุดโง้งใหญ่จังหวัดมุกดาหารแล้วครับผม ท่านได้ออกธุดงคกรรมฐานไปจำพรรษายังสถานที่ต่างๆเพื่อจะได้ เรียนรู้พระกรรมฐานจากหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ใน หลายๆสถานที่หลายๆวัดวาอารามแล้วก็ หลายครูบาอาจารย์หลายจังหวัดก็เรียกว่าเป็นล้วนแต่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่าพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นแทบทั้งนั้นเลย นะครับผม เช่น ในพรรษาที่4ท่านก็มาปฏิบัติธรรมที่ภูลังกา เมืองนครพนมนี่แหละครับผม พอพรรษาที่5ท่านก็ ไปปฏิบัติธรรมที่ อ่าวลึกเมืองชลบุรีนั่นแหละครับผม แล้วก็ธุดงค์ย้อนกลับมาที่ ภูลังกาเมืองนครพนมในพรรษาที่6อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม จนกระทั่ง ในพรรษาที่7นั้นท่านก็ธุดงค์กลับมายังวัดท่าสองคอนอำเภอพนานิคมเมืองสกลนครอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมจนกระทั่งถึง พรรษาที่8นี่แหละครับผม ท่านได้ มาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าบ้านถ่อนพัฒนา อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนั่นเอง ในห่วงช่วงเวลาที่องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นสมหิโตอยู่ที่ วัดป่าบ้านถ่อนพัฒนานี้ องค์ท่านนั้นก็ได้มีโอกาสเดิน ทางไปฟังคำสั่งสอนของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสี ที่วัดถ้ำขามอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่ง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เทศนี้ได้ละสังขารไปนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นแล้ว ด้วยความเป็นผู้ที่แสวงหาความรู้ ทางด้านสัจธรรม แล้วก็เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมธุดงคกรรมฐานโดยเฉพาะนี้ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่น สมหิโตนี้องค์ท่านก็ได้ไปกราบนมัสการ สนทนาธรรมกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ผ่าน ปัญญาปฏิโป แห่งเมืองสกลนครนี้อยู่เป็นระยะระยะนั่นเอง นะครับผม แล้วก็ยังได้มีโอกาสไปกราบนมัสการท่านหลวงตาหลวงปู่บุญหนา ธรรมทินโนแห่งวัดป่าโสตถิผล อำเภอพนานิคมเมืองสกลนครนี่แหละครับผมเมืองสกลนครนี้ เรียกว่าเป็นเมืองของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์โดยเฉพาะนั่นเองนะครับผม ได้ทราบว่าช่วงประมาณปี 63 นั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นสมาหิโตนี้ท่านได้มาจำพรรษาที่วัดป่าสิริดำรง วนาราม นะครับผมอำเภอพนานิคมเมืองสกลนครนี่แหละครับผม แล้วก็ปัจจุบันนี้องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นนั้น มีอายุวัฒนะ มงคลนั้น ถึง 95 ปีเข้าไปแล้วนะครับผม ปีนี้ 2564 อายุหลวงปู่ก็ 95 ปีแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น วัตถุมงคลทิพย์ ของท่านนี้ ที่นำมาประกอบรายการนี้ ก็เป็นวัตถุมงคลทิพย์ที่ มีความหมายมีความสำคัญอย่างยิ่ง ศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา จะได้ มีที่พึ่งทางใจ ด้วยนั่นเองเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมจะได้ดำเนินชีวิต อย่าง เรียกว่าศิษย์มีครูหมูมีมันมี เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์ เป็นร่มโพล่มไทรใหญ่ มีวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านนั้นบำรุงขวัญและบำรุงจิตใจให้แก่เรา จะได้ดำเนินชีวิตประกอบอาชีพต่างๆได้ราบรื่นเหนื่อยน้อยลงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลองลงกล้อง ดูรายละเอียด วัตถุมงคลทิพย์เหรียญเสมา ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นสมาหิโตไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับภาพนี้เป็นกล่องบรรจุ เหรียญเสมานะครับผม ลายไทยแล้วก็ตัวหนังสือไทย ลงทองสวยสดงดงามนะครับผม ด้านบนนี้เขียนว่าเสมา มหามงคลแล้วก็เลขไทย 90 หรือว่า 90 ปีอายุ วัฒนมงคลท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นนี่แหละครับผม อายุวัฒนมงคล 90 ปี นะครับผมแหมเลขไทยเลข 9 ไทยนี่ท่านเล่นหางสวยสดงดงามนะครับผม เลข 0 ก็กลมกลมดิกเลย นามหลวงปู่ล่ะครับผมหลวงปู่ปั่นสมาหิโต วัดป่าบ้านถ่อนพัฒนาจ.สกลนคร แล้วก็เลขไทยเล่นหางแบบ สมัยโบราณนะครับผม 2559 ก็หมายความว่า เหรียญเสมามหามงคล อายุวัฒนมงคลหลวงปู่ปั่น 90 ปีนี้ ออกที่ วัดป่าบ้านถ่อนพัฒนาเมืองสกลนครปี 59 นั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวลองชมรายละเอียด ของเหรียญดูสักนิดนะครับผมเพราะว่าเห็นว่าเหรียญนี้ ถ้าภาพรวมก็เป็นเสมาปกติแต่ว่าการลงรายละเอียด สีสันวรรณะของเหรียญนั้นสวยสดงดงามเหมาะสมยิ่งกับยุคปัจจุบันนั่นเองเพราะว่ากระแสยุคปัจจุบันนั้น มักจะนิยมวัตถุมงคล ที่เรียกว่า วิงวิง ลงยาหลากสีสวยสดงดงาม เหมาะสำหรับที่จะ ทั้งใช้และโชว์นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเหมาะที่จะนำมาเป็นเครื่องประดับ อันสูงค่า แก่ ร่างกายจิตใจของเราด้วยนั่นเอง นะครับผมนอกจากเราแขวนพระ ของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์หวังพึ่งพุทธคุณขององค์ท่านแล้ว ยุคปัจจุบันนี้ก็สามารถจะนำมาเป็นเครื่องประดับ ชั้นเลิศได้ด้วยนั่นเองเรียกว่าทั้งใช้และโชว์นั่นเองนะครับผม สำหรับเหรียญ ภาษาบ้านๆคือฉลองอายุ 90 ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ปั่นเมื่อปี 59 นั้น เป็นเหรียญเสมาเนี่ยแหละครับผม เสมาเนื้อ ทองฝาบาทลงยาสี อันนี้เป็นหูเหรียญ นะครับผม ไม่ได้เจาะหูเหรียญเวลาเราเลี่ยมก็ต้องเลี่ยมปิดทั้งหมดนั่นแหละครับผมก็เรียกว่าได้ กำไรหูเหรียญมาด้วย นะครับผมเพราะแผ่นนี้ไม่ได้หายไปนั่นเอง เบื้องต้นตั้งแต่เริ่ม หูเหรียญมาแล้วครับผมออกเป็นลายลวดลายสวยสดงดงาม เป็นเส้น เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็ถัดลงมานั้นจะเป็นอักขระขอมลงยาเอาไว้นะครับผมณชาลีติก็เป็นหัวใจของพระศิวลีแสดงว่า เด่นไปทางโชคลาภโภคทรัพย์โชคลาภนั่นเอง นะครับผม แล้วนอกนั้นจะเป็น ลวดลายของพญานาค สีทองนี่แหละครับผมเป็นสีแห่งโภคทรัพย์นั่นเอง พญานาค นะครับผม อันนี้เป็นเศียรพญานาคด้านนี้ก็เศียรพญานาค แล้วก็อันนี้คงเป็นหางพญานาคแล้วครับผม พื้นของเหรียญนี้ลงยาสีแดง ท่านจะสังเกตว่าจะมีการเซาะพื้นเหรียญแล้วก็ลงยา พื้นสีแดง จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน สีแห่งพลัง สีแห่งโชคลาภ สีแดงรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม พื้นสีแดงลงยาสีแดง สวยเด่นเป็นสง่า ธรรมจักรนั้นลงพื้นสีเขียวนะครับผม สีเขียวเป็นสีธรรมชาติ สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวเกล็ดพญานาค อย่างนี้เป็นต้น ในธรรมจักรนี่แหละครับผม แล้วก็มีนามของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปันสมาหิโตนะครับผม อยู่บนพื้นสีเขียวของธรรมจักรนี้ด้วยนั่นเอง องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นะครับผม จีวรออกเป็นสีคล้ายๆสีกรักสีของพระกรรมฐานนั่นเอง องค์ท่านนั้นนั่งสมาธิราบตรงกลางเหรียญนี่แหละครับผม จะมีโต๊ะรองรับมีผ้าปู คือการออกแบบนี้เป็นแบบไทยๆ เป็นแบบเอกลักษณ์ไทย ถือว่าสวยสดงดงามนะครับผม ด้านล่างนี้เป็นหนังสือไทยโค้ง มหามงคล มหาก็ว่าแปลว่ายิ่งใหญ่ละครับผม เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับผม นี่แหละครับความงาม สวยสดงดงามวิ่งวิ่งอย่างนี้แหละครับผม ต้องใช้และโชว์นั่นเอง เลี่ยมสวยๆจะเลี่ยมแบบไหนก็ได้ครับ แล้วแขวนออกนอกเสื้อ เรามีดีที่จะอวดนั่นเองนะครับผม จะได้บังเกิดเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครก็ชอบ เห็นแล้วอยากเห็นอีก ชมแล้วอยากชมอีกเป็นต้นนะครับผมแหมพญานาคท่านก็แกะละเอียดละออนะครับผม เกล็ดเป็นเกล็ด มีมิติให้เราดูนั่นเอง ลวดลายเกล็ดพญานาคนี่ละเอียดระยิบระยับนะครับผม มีมิติให้เราดู ก็แสดงว่าอานุภาพของวัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้นอกจากท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นแล้ว ก็ยังมีอานุภาพของพญานาคเนี่ยแหละครับผม จะได้อำนวยช่วยเหลือให้มีโชคมีลาภมีโภคทรัพย์ทำมาค้าขึ้น เพราะว่าพระคาถาหัวใจพระศิวลีนี้คือโภคทรัพย์โชคลาภนั่นเองนชาลิติเนี่ยแหละครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ นั่งสมาธิอยู่ตรงกลางนะครับผม เห็นใบหน้าของพระอริยเจ้าอริยสงฆ์สายพระป่าพระกรรมฐานอย่างนี้ ชื่นอกชื่นใจนะครับผม ท่านออกธุดงค์ไปหลากหลายสถานที่ ก็จะได้แวะ พักปฏิบัติธรรมแต่ละวัดวาอารามต่างๆแต่ละจังหวัด นะครับผมก็ต้องใช้การเดินธุดงค์นั่นแหละครับผม เหมือนมีชีวิตจิตใจแล้วครับผม ปัจจุบันนี้องค์ท่านนั้น 95 พรรษาแล้วจะศตวรรษหนึ่งแล้วนะครับผม เป็นเรียกว่าพระอริยเจ้าอริยสงฆ์ที่กราบได้สนิทใจนั่นเอง เหรียญนี้ก็ออกตั้งปี 59 ก็หลายปีผ่านมาแล้วนะครับผม 59 60 61 62 63 ก็ร่วม 6 ปีเข้ามาแล้วแป๊บๆนะครับผมการเวลาผ่านไปไวมากเวลาคือชีวิตนั่นเอง นะครับผม ถ้าหมดเวลาแล้วก็ยุ่งแล้วครับคราวนี้เพราะเวลานั้นคือชีวิตนั่นเอง ลงยาสีแดงที่พื้นเหรียญ มหามงคลเนี่ยแหละครับผม ด้านล่างก็ลงยาสีเขียว เดี๋ยวลงชมด้านหลังไปพร้อมๆกันนะครับผม เริ่มจากด้านบนสุดนะครับผมดูพื้นเหรียญนั่นเอง เดี๋ยวค่อยๆเก็บรายละเอียดสักนิดนะครับผม อ้าวละคราวนี้ชัดแล้วครับ คราวนี้ชัดเจน สังเกตที่พื้นเหรียญให้ดีนะครับผม พื้นเหรียญจะไม่เรียบจะมีเส้นๆ อย่างนี้ละเก๊ยากนะครับผม มีเส้นมีเสี้ยนมีสายฝนนั่นเอง อายุ วัฒนมงคล 90 เลข 0 ก็เป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเลข 9 ตัวหนังสือเนื้อหาเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นคมนั่นเอง ท่านจะสังเกตเห็นว่าพื้นเหรียญนี้เป็นเส้น สายฝนนะครับผม ละเอียดละออ ให้สังเกตตัวหนังสือด้วยนะครับผม แล้วก็พื้นเหรียญด้วย เพราะว่าของฝีมือเมื่อนำไปถอดพิมพ์แล้ว จะเก็บรายละเอียดได้ไม่คมนั่นเอง ตัวหนังสือก็จะ ล้มล้มบ้าง เส้นเสี้ยนเส้นสายฝนอย่างนี้ก็จะ ขาดขาดหายหายจะไม่ เป็นระเบียบเรียบร้อย จะไม่ยิบยิบอย่างนี้แหละครับผม มีหมายเลขกำกับนะครับ อันนี้คือหมายเลขกำกับ เลขหลักเดียวซะด้วยนะครับผม มีหมายเลขกำกับ อ้าวอย่างนี้ตะแคงนี่ดีกว่าชัดนะครับผม ท่านจะเห็นเส้นสายฝนนะครับ แล้วก็มีหมายเลขกำกับ อันนี้เป็นเลขหลักเดียวซะด้วย ตรงกลางนั้นเป็นอักขระยันต์บัวบานนี่แหละครับผม ความหมายของบัวบานก็คือความสำเร็จนั่นเอง อายุ วัณโณ สุขังพลัง อันนี้เป็นพรนะครับผม เป็นพรสี่ประการนั่นเอง ให้มีอายุยืน วรรณะ ผ่องใส สุขภาพแข็งแรง มีความสุข แล้วก็ ให้ มีพลังกายพลังใจที่สมบูรณ์นั่นเอง เป็นพร สี่ประการนะครับผม ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทพรไว้ให้แล้ว อายุวัณโณสุขังพลังนั่นเอง สังเกตพื้นเหรียญนะครับ เส้นสายฝนเส้นเสี้ยนเนี่ยแหละครับผม อย่างที่กราบเรียนว่าถ้าจะไปถอดพิมพ์ทำเลียนแบบขึ้นมาก็ จะไม่ได้รายละเอียดยิบอย่างนี้แหละครับผม จะไม่เป็นธรรมชาติอย่างนี้นั่นเอง ของถอดพิมพ์นั้นเส้นจะจางๆหายๆ จะไม่คม จะไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับผม วัดป่า บ้านถ่อนพัฒนา สกลนคร ตัวหนังสือสีทอง พื้นสีทอง 2559 เลขไทยนะครับผม 2559 ต่อโค้ด อยู่ด้านนี้คม ชัด ลึกนั่นเองนะครับผม หรือเป็นวัตถุมงคลทิพย์ของพระอริยเจ้าอริยสงฆ์สายพระป่าพระกรรมฐานที่กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักว่า เจอณสถานที่แห่งใดแล้วก็คิดว่าใช่เลย นิมนต์เก็บเอาไว้ ติดเนื้อติดตัวนะครับผม เป็นสิริมงคลยิ่ง อายุวัฒนมงคลยิ่ง แล้วก็ได้รับพร4ประการด้วย เมตตาค้าขายโชคลาภเป็นเลิศด้วยนั่นเองนะครับผม ให้สังเกตด้านบนให้ดีนะครับผม พื้นจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้โดยตรงนั่นเอง เอาละครับ อย่างนี้จะชัดเจนกว่า มีหมายเลขกำกับนะครับผม เลขหลักเดียวซะด้วย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ มีน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองวัดขนาดส่วนที่กว้างที่สุดของเหรียญเสมา วัฒนมงคล 90 ปี 59 เนี่ยนะครับผม ความกว้างสุดก็ 2.6 นี่แหละครับผม เซนติเมตร ความสูง ก็ถือว่าเหรียญนี้ ได้กำไรเนื้อ จะมีความ ใหญ่ สักนิดหนึ่ง เหมาะสำหรับถ้าเราไปใส่ตลับหรือว่าเราไปเลี่ยมแล้ว ก็จะขยายปีกออกมากว้างออกมาอีกนิดหนึ่ง เหมาะสำหรับที่จะแขวนเดี่ยวๆก็ได้ แขวนออกนอกเสื้อ ก็ดี นะครับผม อันนี้เป็นความสูง 1 2 3 4 ก็ประมาณ 4.2 นะครับผม 4.2 ลงทองเอาไว้ ทองสีทองเป็นสีแห่ง โภคทรัพย์ เป็นสีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง นะครับผม เพราะฉะนั้นเหรียญอายุวัฒนมงคล ลงยาสีสวยสดงดงามเนื้อทองทิพย์นี่ต้องเรียกว่า เลี่ยมดีๆใส่ตลับสวยๆ เอาไว้โชว์ออกนอกเสื้อ นะครับผม มีของดีต้องโชว์ของงามนี่แหละครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะมีเมตตาธรรมคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับผม ดูเม็ดลูกตาท่านนะครับ รอยยิ้มพิมพ์ใจ ของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่เรียกว่ากราบได้สนิทใจนะครับผม หลวงปู่ปั่นสมาหิโต ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชบารมี บุญญาบารมี อิทธิบารมี ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปั่นสมาหิโต หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานการค้าการขายอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ค้าขายสิ่งใดก็ขอได้เมตตาดลจิตดลใจดลบันดาลให้ มีประชาชนบุคคลจากทุกทั่วสารทิศได้พากันหลั่งไหลกันเข้ามาอุดหนุนเกื้อกูลเจือจุนอย่าได้ขาดสาย ทำงานธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนเงินเดือน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายผู้คิดร้ายมุ่งร้าย หรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลายขอจงมลายหายไปสิ้นอย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทอญ จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทอญขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลโดยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ปันสมหิโต ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ